สรุปข่าวสารฟุตบอลกับช่อง Aranman Fanmanu โดยมีข่าวเด่นประเด็นร้อนดังนี้ ผีแดงว่าไงป๊อกบามีสิทธิ์กลับไปตูริน ข่าวจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวและฟาบริซิโอโรมาโนรายงานว่า มิโนไลโอล่าเอเย่นของพอป๊อกบากำลังเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในขณะนี้ แต่เอเย่นคนดีก็กลับบอกว่าพอป๊อกบาก็มีสิทธิ์ย้ายทีมกลับไปอยู่กับยูเวนตุสได้เช่นกัน โดยเขาให้สัมภาษณ์ว่าพอยังรักตูรินและมีโอกาสที่จะกลับไปที่นั่นเช่นกันนะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่ายูเวนตุสยังต้องการตัวเขาอยู่หรือไม่ ซึ่งเอเย่นคนดีออกมาให้ข่าวแบบนี้เด็กผีก็ปวดหัวกันสิจ๊ะ น้าหมีเชอริงแฮมเชื่อการมาของโรนัลโดจะทำให้ป๊อกบาต่อสัญญาออกไปได้อีกนะ ข่าวจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวรายงานว่าเท็ดดี้เชอริงแฮมอดีตตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ให้ทัศนะว่า การมาของคริสเตียโนโรนัลโดนอกจากทำให้ทีมได้แชมป์แล้ว ยังจะสามารถทำให้พอป๊อกบาต่อสัญญากับทีมได้อีกนะ วารานมีความสุขที่ได้เล่นเคียงคู่กับป๊อกบา ข่าวจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวรายงานว่าราฟาเอลวารานนั้นได้มีการพูดคุยกับพอป๊อกบาก่อนที่จะย้ายทีมมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด พอลเป็นผู้เล่นที่ดีมาก เขามีพลังงานที่ยอดเยี่ยมเลย เรารู้จักกันมานานแล้ว ผมจึงมีความสุขที่ได้เล่นร่วมเคียงข้างอยู่กับเขา ถ้าวารานพูดซะขนาดนี้ ป๊อกบาก็รีบต่อสัญญากับผีแดงนะจ๊ะ แรชฟอร์ดกลับมาลงซ้อมได้แล้ว แต่ผีแดงยังไม่รีบใช้งานนะ ข่าวจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวเจ้าเดิมรายงานว่าหลังจากมาคัสแรชฟอร์ดมีอาการบาดเจ็บและเข้ารับการผ่าตัดนั้น เขาสามารถกลับมาลงซ้อมได้แบบเบาๆกับแมนยูไนเต็ดแล้ว แต่สโมสรจะไม่เร่งรีบใช้งานตัวเขาเพราะกลัวว่าจะเจ็บซ้ำ โดยสโมสรอาจจะหาเกมกระชับมิตรให้เขาลงเตะเหมือนกับเกมที่เตะกับสโต๊กซิตี้เมื่อเดือนที่ผ่านมา น้ามอยเผยผมไม่ได้เซ็นลินการ์ดเพราะโอเล่กุนน่าโซชา มาที่ข่าวสุดท้ายกับแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวเจ้าเดิมรายงานว่าเดวิดมอยไม่พอใจที่โอเล่กุนน่าโซชานั้นกักตัวเจสซี่ลินการ์ดไว้และไม่ยอมปล่อยตัวให้กับเวสต์แฮม มันเป็นไปไม่ได้เลยที่ผมจะได้ตัวเจสซี่ เพราะโอเล่นั้นต้องการเก็บตัวเขาไว้ใช้งานกับยูไนเต็ดต่อไป ยังไงเมื่อเจสซี่อยู่กับทีมแล้วเราก็ให้กำลังใจและให้น้องสร้างผลงานดีๆ อย่าไปแอสซิสต์ให้ใครสุ่มสี่สุ่มห้าอีกนะลินการ์ด คลิปนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์อาหารเสริม pamvita สร้างภูมิต้านทานต่อต้านโควิด ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าคุณเป็นเด็กผีเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันจ้า